สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย Justinated คนเดิม ในวันนี้ทาง Genshin Impact ได้ทำการไลฟ์ Official ของ Patch สองจุดสี่ กันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นไลฟ์ที่ทุกคนต่างรอคอยกัน เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมาสรุปกันครับว่า Genshin Impact Patch สองจุดสี่ มีอะไรใหม่บ้าง ภายใน ห้า นาทีครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะรู้เกี่ยวกับคอนเทนต์นี้จะได้เห็นคลิปนี้กันนะครับ และก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชรทั้งแบบแพ็คแล้วก็แบบรายเดือน ที่สะดวกและก็ปลอดภัย Coda Shop เนี่ยเป็นคำตอบของคุณได้นะครับ ได้รับรองจากทาง Genshin Impact Official เลยทีเดียวครับ แค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้ description เลือกเกม Genshin Impact กรอก ยู ไอ ดี แล้วก็เลือกเซิร์ฟเอเชียเลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการ เลือกวิธีการเติมเงิน ซึ่งอันเนี้ยรองรับหลายช่องทางมากเลยครับ ทั้ง ไลน์ Pay True Money Wallet ระบบธนาคาร บัตรเครดิต บัตรเดบิต และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ หลังจากนั้นกรอกอีเมลที่ต้องการจะให้ส่งใบเสร็จไป เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้เพชรเข้า ไอ ดี ของเพื่อนๆแล้วครับ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช้ ไอ ดี Password ในการเติมเลยด้วย รับรองความปลอดภัยแน่นอนครับ อันดับแรกเรามาทำการอัปเดตตัวของ quest เนื้อเรื่องกันก่อนละกันครับ quest ที่กำลังจะเข้ามาก็คือ quest เทพเจ้าของ shenhe ที่ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะทำการย้อนกลับไปที่ตัวเมืองหลี่เย่ครับ ซึ่งกิจกรรม quest ในคราวนี้จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการนำ Jade Chamber บ้านของเจ๊หนิงกวงกลับมาครับ นักเดินทางจะสามารถพาบ้านของเจ๊หนิงเนี่ยกลับมาได้หรือเปล่า อันนี้เราต้องมารอติดตามชมกันครับ อ๋อ แล้วก็ถ้าใครเป็นสายที่ชอบเล่นกิจกรรม Hangout รอบนี้เนี่ยมีกิจกรรม Hangout กับเจ๊หนิงกวง แล้วก็ yunjin ด้วยนะครับ อย่าพลาดกันนะครับ ใน patch สองจุดสี่ นี้ยังมีการอัปเดตตัวละครใหม่ สอง ตัว ได้แก่ตัวของ shenhe แล้วก็ตัวของ yunjin ครับ ตามที่ Genshin Official ได้ทำการประกาศเมื่อไม่นานมานี้เลย โดยทั้งตัวของ yunjin แล้วก็ตัวของ shenhe เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการ support เพื่อนร่วมทีมเป็นหลักครับ โดยมีวิธีการ support เพื่อนร่วมทีมที่แตกต่างกันออกไป โดยตัวของ shenhe เนี่ยจะทำการ buff ความเสียหายการโจมตีทุกประเภท ทั้งการโจมตีปกติ ชาร์จโจมตี skill ธาตุหรือไม้ตาย ที่เป็น damage ธาตุน้ำแข็ง โดยปริมาณการ buff เนี่ยจะขึ้นกับพลังโจมตีของ shenhe ในขณะนั้นๆครับ ในทางกลับกันตัวของ yunjin เนี่ยจะ buff ความเสียหายเฉพาะแค่การโจมตีปกติเท่านั้น แต่จะไม่มีการจำกัดธาตุของความเสียหายที่ทำครับ แล้วก็ปริมาณการ buff เนี่ยจะขึ้นกับค่าพลังป้องกันของ yunjin ในขณะนั้นนะครับ จะเห็นว่าทั้งสองตัวละครนี้มีจุดเด่นในการ support เพื่อนร่วมทีมทั้งคู่ แต่จะสามารถ support ในค่า status ที่แตกต่างกันออกไปครับ เราต้องมาลองดูกันครับว่าพอเข้าเซิร์ฟจริงแล้ว สอง ตัวละครนี้จะสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเพียงใดอ้อ แล้วการมาของ สอง ตัวละครนี้ยังจะมาพร้อมกับหอกใหม่อย่าง Calamity Queller หอกประจำตัวของ shenhe ด้วยนะครับ ซึ่งแม้ทาง Genshin Official เนี่ยจะยังไม่ได้บอกถึงความสามารถของหอก แต่แน่นอนครับว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับการ buff ค่าพลังโจมตีของผู้ถืออย่างแน่นอน ซึ่งเป็น mechanic หลักของ shenhe ครับ ทีนี้มาสู่ประเด็นหลักที่หลายๆคนเฝ้ารอกันบ้างครับสำหรับตู้ตัวละครใน patch สองจุดสี่ นี้จะแบ่งออกเป็น สอง ครึ่งครับ ครึ่งแรกจะเป็นตู้ตัวละครใหม่อย่างตัวของ shenhe แล้วก็ yunjin คู่กับตัวละคร rerun อย่างตัวของ Xiao ครับ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นการ rerun สอง banner ได้แก่ตัวของ Ganyu แล้วก็ตัวของ Zhongli ครับ เรียกได้ว่าตู้ตัวละครรอบนี้น่าจะผลาญ Primogem ของทุกคนจนเกลี้ยงกระเป๋าอย่างแน่นอนครับ สิ่งต่อมาจะเป็นกิจกรรม Lantern Rite ครับ หรือว่ากิจกรรมโคมลอยนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยแจกเยอะมากครับ ในกิจกรรมผู้เล่นจะได้ทำดอกไม้ไฟด้วยตัวเอง แล้วก็ได้เล่นกิจกรรมหมุนเงา รวมถึงกิจกรรมเก็บสมบัติจาก Jade Chamber แล้วก็ไฮไลท์เลยครับ คือกิจกรรมสู้บอสใหม่ของเทศกาลครับ ซึ่งของรางวัลของกิจกรรมนี้บอกเลยครับว่าเยอะมากๆ ทั้งการเลือกตัวละครสี่ดาวจากเมืองหลี่เย่ไปร่วมทีมแบบฟรีๆ ซึ่งรอบนี้พี่หมีเข้าใจดีจัดเลยครับ เราสามารถเลือกตัวละครใหม่อย่าง yunjin ไปร่วมทีมได้อีกด้วย แล้วก็มี skin ใหม่ครับของเจ๊หนิงกวงกับ Keqing บอกเลยครับว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนเป็นอย่างมากแน่นอน ซึ่ง skin ของเจ๊หนิงเนี่ยจะแจกฟรีผ่านการเล่นกิจกรรมครับ ส่วนตัวของ Keqing เนี่ยจะเป็นแบบซื้อนะ แต่ในช่วงกิจกรรมเนี่ย skin ของ Keqing จะมีลดราคาครับ แฟนๆเจ๊หนิงกับ Keqing ก็อย่าลืมเตรียมตัวกันให้พร้อมด้วยนะครับ กิจกรรมใหม่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใน patch สองจุดสี่ ยังมีกิจกรรมลง dungeon ซึ่งในแต่ละชั้นของ dungeon เนี่ยเราจะสามารถเลือก buff ได้แตกต่างกันไปครับ แล้วก็มีกิจกรรมพาน้องทานุกิไปเดินเที่ยว แล้วก็การกลับมาของกิจกรรมสุดปัน อย่างกิจกรรมซ่อนแอบนั่นเองครับ ซึ่งในรอบนี้จะมี map ใหม่ให้เราเล่นด้วยนะ ส่วน map ใหม่เนี่ยจะซ่อนหากันได้สนุกแค่ไหน อันนี้ต้องลองติดตามกันดูนะครับ สำหรับสายสำรวจ map ถ้าเบื่อเกาะเดิมๆแล้ว ในรอบนี้ยังมี map ใหม่ให้เราได้สำรวจกันด้วยนะครับ นั่นก็คือ map เอนกาโนมิยะนั่นเอง ซึ่งเมืองเอนกาโนมิยะเนี่ยจะซ่อนอยู่ทางใต้น้ำของเกาะวัตซึมิไอแลนด์ครับ เมืองแห่งนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่ปราศจากแสงอาทิตย์ แล้วก็เป็นเมืองแห่งความวังเวงครับ ภายในเมืองทุกคนจะได้เจอกับ monster ใหม่อย่างบาทัสมอลวิชาร์ปแล้วก็บอสใหม่ที่จะ drop ของอัพตัวละครให้กับ shenhe ด้วยนะครับ หากคิดว่ามอนใหม่ยังท้าทายไม่พอไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ รอบนี้เนี่ยพี่หมีได้ทำการพา Abyss Lector ทั้งธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟฟ้า รวมถึง Lector ใหม่อย่างธาตุไฟมาประจำในเมืองนี้อีกด้วยครับ รับรองว่าได้สู้กันมันมืออย่างแน่นอน การอัปเดต patch ใหม่ในครั้งนี้ยังอำนวยความสะดวกในการเล่นให้กับเพื่อนๆอีกด้วยนะครับ โดยจะมีการปรับแต่งหน้าจอ interface ใหม่ครับ หลังจากนี้เวลาที่เราลง Abyss เนี่ย เมื่อข้ามห้องเราจะสามารถดู monster ที่เราจะเจอได้ โดยที่เราไม่ต้องกดออก Abyss มาดูอีกแล้ว รวมถึงหน้าจอการ craft ที่โต๊ะ craft ของเราเนี่ยก็จะสามารถดูได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ สำหรับคนที่เล่น Genshin โดยใช้จอยใน patch ใหม่นี้ทุกคนจะสามารถตั้งค่า main menu ของตัวเองได้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการดู map เพื่อ warp ไป warp มาเนี่ยใน patch นี้เราจะสามารถเลือกเมืองได้เลยครับ ไม่ต้องเลื่อน map ให้เมื่อยมือแล้ว ระบบสุดท้ายที่มีการอัปเดตคือระบบกาน้ำชาครับ ใน patch สองจุดสี่ จะมีเครื่องเล่นเพลง ให้เราสามารถเลือกเปลี่ยนเพลงไปมาในกาน้ำชาได้ด้วยนะครับ น่าจะถูกใจสายสร้างบ้านนั่งเล่นในกาน้ำชาไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการอัปเดต patch สองจุดสี่ ครับอ้อแล้วก็ระหว่างไลฟ์เนี่ยมีการแจกเพชร สามร้อย Primogem ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เติมกันสามารถกดที่ description ของคลิป เอาโค้ดไปเติมกันได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ patch ใหม่บอกเลยว่าอัปเดตเยอะมากๆ สมกับเป็น patch ส่งท้ายปีจริงๆครับในบรรดา สี่ ตัวละครที่จะมาใน patch หน้าเพื่อนๆอยากจะได้ตัวละครตัวไหนกัน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ